กฎแห่งกรรมเรื่อง ทำความดีเป็นหน้าที่ของเรา การทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น เป็นหน้าที่ของมนุษย์เราทุกคน ส่วนคนที่เราจะช่วยเหลือนั้น จะเห็นคุณค่าของเราหรือไม่เป็นเรื่องของเขา อันนี้ใช้ได้กับกรณีอื่นๆด้วย เวลาที่เราช่วยเหลือใครแล้วช่วยเขาให้เต็มที่ ส่วนเขาจะสำนึกบุญคุณของเราหรือไม่ หรือเห็นคุณค่าของเราหรือไม่นั้น เป็นเรื่องของเขา ถ้าเราโกรธเขาเราก็เป็นทุกข์มากขึ้น เมื่อช่วยใครไปแล้ว อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะเห็นคุณค่าของเราหรือไม่ หลายคนช่วยคนอื่นแล้วก็เป็นทุกข์ เพราะเหตุนี้ ให้เราตระหนักไว้ว่าการทำความดีเป็นหน้าที่ของเรา ส่วนการสำนึกบุญคุณเป็นหน้าที่ของเขา ถ้าเขาไม่ทำก็เป็นเรื่องของเขา วิบากกรรมก็จะเกิดกับตัวเขาเอง เราจะไปโกรธหรือเรียกร้องให้เขาตอบแทนทำไมกัน บ่อยครั้งที่เราเรียกร้องจากเขา จนกระทั่งกลายเป็นคาดคั้นกดดันเขาไม่หยุดหย่อน ทำให้ความสัมพันธ์จะแย่ลง อันที่จริงบางครั้งเขาก็ตอบแทนแล้วแต่เราต้องการมากกว่านั้น เช่นเขาให้สิบแต่เราคาดหวังถึงยี่สิบ ก็เลยผิดหวังไม่พึงพอใจหรือโกรธเคืองเขา การคาดหวังการตอบแทนจากคนที่เคยช่วยเหลือนั้น จะบั่นทอนความสัมพันธ์ของผู้คนแน่นอนมากมายอีกด้วย เวลาที่เรากระทำความดีอย่าไปคาดหวัง ว่าเขาจะต้องตอบแทนหรือสำนึกบุญคุณของเรา หน้าที่ของเราคือการทำความดีไปตามฐานะที่เป็น เช่นถ้าเป็นลูกคุณธรรมของลูกก็คือการกตัญญูต่อพ่อแม่ทำหน้าที่ให้เต็มที่ส่วนพ่อแม่นั้นจะเห็นหรือไม่เห็นเป็นเรื่องของท่านแต่ในที่สุดเชื่อว่าท่านก็จะเห็นเอง ขอให้ตั้งใจทำความดีด้วยความจริงใจ มีความหวังได้แต่อย่าคาดหวังอย่าคาดหวังแต่ขอให้มีความหวัง นี่เป็นหลักการที่มีประโยชน์มาก ใช้ได้กับความสัมพันธ์มากมาย รวมถึงการดูแลผู้ป่วยอีกด้วย อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะต้องหายในการเจ็บป่วยนั้น อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะต้องทำตามที่เราแนะนำนั้น แต่ให้มีความหวัง และที่สำคัญเราต้องยอมรับตัวเองด้วย ไม่ใช่แค่ยอมรับเขา ไม่ใช่แค่ยอมรับความอ่อนแอของเขา แต่เราต้องยอมรับความอ่อนแอของตัวตนเองอีกด้วย มีบางคนที่ดูแลผู้ป่วยมาเป็นสิบสิบปีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แทบไม่มีเวลาพักผ่อนเป็นของตนเอง แล้วบางทีตัวเองยังมีลูกอีกเพิ่มเติมมีภาระหรือต้องทิ้งอนาคต จึงเป็นธรรมดามากที่จะมีความคิดแวบหนึ่งขึ้นมาว่า เมื่อไหร่หนอเขาจะตายสักที อย่าไปคิดว่าคุณเป็นคนเลวที่มีความคิดแบบนี้ เพราะหลายคนก็คิดแบบคุณนี้แหละ อย่าไปจริงจังกับความคิดนี้เลย มันแค่เกิดขึ้นในช่วงเวลาแวบหนึ่งในยามที่เกิดความหงุดหงิดในจิตใจ หรือในยามที่น้อยอกน้อยใจขึ้นมาในขณะนั้น คนส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้น อยู่ที่ว่าเขาจะยอมรับหรือไม่เท่านั้นเอง มีแม่คนหนึ่งได้ดูแลลูกคนหนึ่งซึ่งนอนเป็นผักนานนับสิบปี เธอก็ยังมีลูกอีกหลายคนที่ต้องดูแลอีกด้วยแต่ต้องเสียเวลาไม่ใช่น้อยกับการดูแลลูกคนนี้ วันหนึ่งเธอกลัดกลุ้มและคับแค้นมาก ถึงกับพูดต่อหน้าลูกที่ป่วยนอนเป็นผักอยู่นั้นว่า เมื่อไหร่แกจะตายสักที หลายปีต่อมาลูกคนนี้ฟื้นขึ้นมาแม่ดีใจมากแล้ววันหนึ่งลูกก็ถามแม่ว่าแม่ได้พูดประโยคนี้จริงไหม แม่ถึงกับร้องไห้และขอโทษลูกที่พูดประโยคนั้นออกไป แม่คงไม่รู้ว่า คนที่นอนเป็นผักอยู่นั้น แม้จะพูดไม่ได้แสดงอากัปกิริยาไม่ได้ แต่เขายังได้ยิน ผู้ดูแลพูดอะไรไปเขาก็ได้ยินทั้งหมดนั่นแหละนานมาแล้วเมื่อสิบกว่าปีก่อนนั้นที่ต่างประเทศมีการทดสอบว่าคนที่นอนเป็นผัก เวลาเราพูดอะไรเขาจะรู้เรื่องไหม มีนายแพทย์ท่านหนึ่งได้พูดกับคนไข้หลายๆคนที่นอนเป็นผักอยู่ โดยให้เขาจินตนาการว่า กำลังเล่นเทนนิสบ้างกำลังเดินรอบห้องบ้างระหว่างนั้นก็มีการสแกนสมองด้วยเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เขาได้พบว่าสมองส่วนที่รับรู้ภาษาของผู้ป่วยที่นอนเป็นผักนั้นยังทำงานเป็นปกติดีและสมองที่ควบคุมอวัยวะเช่นแขนขาก็ทำงานแสดงว่าเขา ได้ยินและเข้าใจที่หมอนั้นพูดที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือเมื่อนำผลสแกนสมองของคนที่ป่วยนอนเป็นผักไปเปรียบเทียบกับคนปกติที่ได้รับคำสั่งเดียวกัน ปรากฏว่า ไม่สามารถแยกแยะออกมาว่าผลสแกนสมองอันไหนเป็นของผู้ป่วยที่นอนเป็นผัก อันไหนเป็นของคนปกติธรรมดา หมายความว่าสมองของผู้นอนป่วยเป็นผักนั้น เหมือนคนปกติ เพียงแต่เขาพูดออกมาไม่ได้หรือสั่งแขนและขาให้ทำงานไม่ได้เหมือนคนปกติเท่านั้นเอง มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศได้เล่าว่า โยมยายของท่านนั้นนอนเป็นผักมาตลอด ยี่สิบสี่ ปี วันหนึ่งหมอพบว่ายายนั้นมีอาการหนักมาก หมอได้บอกว่าต้องผ่าตัดใหญ่ ลูกๆของยายก็คือโยมแม่โยมน้าของท่านมาประชุมกันแล้วสรุปว่าไม่ให้ผ่าเพราะคุณยายนั้นอายุมากแล้ว พอประชุมกันเสร็จจู่ๆคุณยายก็พูดขึ้นมาว่าขอบคุณตลอดสี่ปีนั้น คุณยายได้ป่วย แต่ก็พูดได้สองคำเท่านั้นก็คือคำว่าขอบคุณ หลังจากนั้นสองสามวันท่านก็เสียชีวิตลงอันนี้ก็แสดงว่าคุณยายได้ยินที่ลูกได้พูดคุยกัน และคงทุกข์กับความเจ็บป่วยมานาน จึงดีใจที่ลูกๆตกลงไม่ให้หมอนั้นผ่าตัด ย้อนมาอย่างกรณีที่แม่ที่มีความคิดแวบหนึ่งว่าอยากให้ลูกที่นอนเป็นผักนั้นตายสักทีเพื่อแม่จะได้ไปดูแลลูกคนอื่นๆ การที่แม่คิดแบบนี้ เป็นวิสัยของปุถุชนธรรมดา อย่าไปคิดว่าผิดหรือเป็นบาปตราบใดที่เป็นแค่ความคิดชั่ววูบซึ่งเกิดจากความเครียด แต่หลายคนทำใจไม่ได้ว่า ทำไมตัวเองคิดแบบนี้ จึงโทษตัวเองว่าเป็นคนที่ไม่ดี คิดแบบนี้ได้อย่างไร ไม่มีใครไม่ดีเท่าฉันอีกแล้ว ความคิดแบบนี้เกิดขึ้นกับผู้คนมากมายไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณคนเดียว มันเป็นธรรมดาของคนเราเวลามีความเครียดกดดัน เพราะฉะนั้น อย่าประณามหรือว่าลงโทษตัวเองที่คิดแบบนี้ ข้อสำคัญก็คือ ให้มันเป็นแค่ความคิดเฉยๆ แล้วก็รู้ทันมัน ไม่ทำตามมัน หลวงพ่อคำเขียนท่านได้พูดไว้เสมอๆว่าคิดดีก็ช่างคิดชั่วก็ช่างเวลาเจริญสติก็มีความคิดทั้งดีและชั่วผุดขึ้นมา เราก็แค่ดูมันเฉยๆ มันเป็นแค่ความคิดไม่ใช่ตัวเรา อย่าไปลงโทษตัวเองที่มีความคิดแบบนี้ อย่าตัดสินว่าตัวเองไม่ดีที่มีความคิดแบบนี้หาไม่เราจะดูแลคนป่วยด้วยความทุกข์ความคิดแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาในยามที่เราเครียดจนลืมตัว เมื่อรู้ตัวแล้วก็ให้อภัยตัวเองที่มีความคิดแบบนี้ การให้อภัยตัวเองเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ดูแลแม้จะไม่มีความคิดแบบนี้เกิดขึ้น ก็อาจมีการกระทำหรือคำพูดบางอย่างที่หลุดออกมา เช่น ต่อว่าพ่อแม่หรือขึ้นเสียงกับท่าน เมื่อท่านไม่ทำตามคำแนะนำของตนเอง เช่น แอบกินอาหารรสจัดทั้งๆที่ไตวาย หรือแอบกินข้าวขาหมูทั้งๆที่เป็นโรคหัวใจ หรือแอบสูบบุหรี่ทั้งๆที่เป็นมะเร็งปอด เป็นธรรมดาที่คนเราจะลืมตัวทำแบบนี้ เพราะหวังดีกับท่าน จนโมโหที่ท่านไม่เป็นไปดังใจของเรา ความปรารถนาดีกลายเป็นสิ่งตรงข้าม เป็นการดีถ้าเราเตือนตัวเองอยู่เสมอ ว่าบ่อยครั้ง คนเรามักจะทำร้ายคนอื่นในนามของความปรารถนาดีนี้แหละ ยิ่งหวังดีกับใครมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเผลอทำร้ายเขา เมื่อเขาไม่ทำตามความหวังดีของเรา แม้ไม่ได้ทำร้ายร่างกายของเขา แต่ก็ทำร้ายจิตใจเขาด้วยคำพูดนี่แหละ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าความยึดติดถือมั่นในความคิดของตนเอง หรือยืนกรานในความหวังดีของตน ดังนั้น สิ่งที่ควรเตือนตนเสมอก็คือ อย่ายึดติดถือมั่นกับความเห็นของเรามากจนเกินไป แม้ความเห็นหรือว่าคำแนะนำของเราจะถูก เพราะเราได้อ่านตำรามาหรือได้คำแนะนำจากคุณหมอมาก็ตาม หลวงพ่อเฟื่องโชติโก ลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น ท่านพูดเตือนสติได้ดีว่า แม้ความเห็นของเราจะถูก แต่ถ้ายึดเข้าไว้มันก็ผิด ที่ว่าผิดก็เพราะว่าทันทีที่ยึดมันก็เกิดตัวกูของกูขึ้นมาแล้ว คำแนะนำของเราแม้จะเกิดความปรารถนาดีอยู่ อยากให้พ่อแม่มีสุขภาพดีขึ้น แต่ถ้ายึดมั่นถือมั่นมากจนเกินไป จะเกิดปัญหาทันที เช่น ยัดเยียดให้ท่านกินอาหารทั้งๆที่ท่านอยู่ในระยะสุดท้ายของชีวิต ร่างกายไม่รับอาหารแล้ว แต่ลูกก็ยังบังคับด้วยการเอาอาหารลงไปในท่อสายยางต่างๆ ทำให้ท่านนั้นต้องทุกข์ทรมานก็มี กลายเป็นโทษมากกว่าคุณ หรือพอแนะนำไปแล้ว ท่านก็ไม่ทำตาม ก็โกรธต่อว่าท่าน ถามว่าที่โกรธก็เพราะว่าท่านไม่ทำตามคำแนะนำของเราใช่ไหม โกรธที่ท่านไม่เชื่อฟังเราใช่ไหม ดูเผินๆเหมือนว่าเราเนี่ยทำเพื่อท่าน แต่ที่จริงเราทำเพื่อตัวตนเองมากกว่านะ เส้นแบ่งอันนี้มันบางมาก ทำเพื่อเขากับทำเพื่อเรา บ่อยครั้งเราคิดว่าทำเพื่อผู้ป่วย จึงโกรธเพราะเป็นห่วงท่าน แต่ลึกๆเราโกรธที่ท่านไม่เชื่อเรา ไม่ทำตามคำแนะนำหรือคำสั่งของเรา กลายเป็นเรื่องตัวกูของกูไป ถ้าเราเป็นห่วงท่านจริง ปรารถนาดีต่อท่านจริงๆ ควรเอาท่านนั้นเป็นศูนย์กลาง มองจากมุมของท่าน พยายามเข้าใจท่าน ถ้าเราเข้าใจท่านแล้ว ท่านจะกินข้าวเหนียวทุเรียนบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะบางคนแค่ได้แตะนิดๆหน่อยๆ ก็มีความสุขแล้วนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ